ร่วมเปิดศึกโดย ลลิน Property
ราศีใดในช่วงนี้เจ้ากรรมนายเวรตามเช็คบิล แล้วพี่แมนตอบว่า ราศี
พฤษภแจ็ค
ครับ
เพราะอะไรครับ
สังเกตดูไอจีเขาเนี่ยไปนั่งกับคุณมดดำที่ถ้ำพญานาค ไปทำนู่นทำนี่แสดงว่าเขาต้องรู้สึกอะไรว่าเขาอะไม่อยาก drop ลงกว่านี้เพราะตอนนี้ทำอะไรก็พุ่งไปหมด
อยากจะโดดเด่นโด่งดังอยู่ตลอด
ก็เขาคือเขาเคยบอกผมว่า
แต่คนดวงแบบนี้เวลามันขึ้นปุ๊บหล่นปุ๊บเลย
เขาบอกว่าพี่ผมอยากไปเหมือนอาจุ๋มจิ๋ม เขาเคยพูดอย่างนี้
คืออยู่ๆหลับไปเลย
ใช่
สรุปแล้วพระที่ไปเอาจากแมนยังอยู่ไหม
ยังอยู่ครับไว้ในห้องพระเพราะว่าต้องนั่งสมาธิหลวงพ่อเงินครับ
เล่นเป็น
นี่
วัดอะไรวัดอะไร
วัดบางคลาน
วัดบางคลานครับ
วัดอะไรมีเรื่องตลอดเวลา
วัดกับกูไม่เล่าวัดกับกูไม่เล่า
แล้วพี่เป็กกี้ค่ะ
เป็กกี้นะคะ ในฐานะศิษย์มีครูคนหนึ่ง
นั่น
เป๊กเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นเทพธิดาพยายาม
พยากรณ์
ค่ะ เดินตามคนคนนี้ฮะแล้วดันเห็นวิญญาณฮะ
เฮ้ย
เดินเห็นเขาเดินนำหน้ามีวิญญาณผู้หญิง เดินตามเขาเป๊กอะพยายามขยี้ตาบอกเฮ้ยใช่หรือเปล่า คนคนนั้นนะคือพี่ดีเจ
มีผู้หญิงเดินตาม
มีผู้หญิงเดินตามเป๊กเห็นสะท้อนเงากระจกเชื่อไหมเป๊กก็พยายามดูเฮ้ยผู้หญิงนะน่าจะเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงแหละ
ทำไมอะ
หน้าตาเละมากพอดูอีกทีอ้าวเรานี่หว่าเรานี่หว่า
เป๊ก พี่กันหล่อนไปด้วย แม่
แต่ว่าพี่ดีเจแมนเนี่ยเขาเป็นคนนั่งสมาธิพี่ลิงเป็นคนนั่งสมาธิมีจิตอันเป็นกุศลเป๊กว่าณช่วงเนี้ยถ้าวิญญาณเจ้ากรรมนายเวรอยากจะขออะไรเป๊กว่าขอจากคนที่นั่งสมาธิขอจากคนที่มีจิตเป็นกุศลเนี่ยน่าจะขอได้ง่ายและสื่อกันได้ง่ายเป็นช่วงส่งท้ายแล้วล่ะเป็นช่วงข้อต่อกันระหว่างความโชคดีกับความโชคร้ายทั้งหมดเดี๋ยวจะทิ้งไปแล้วที่เหลือก็เป็นความโชคดีมีลูก
มา
แล้วอองตวนตอบว่าราศี
ตัวเอง
ใช่ครับ
ทำไมครับ
เหมือนตัวเองเป็นคนที่ ในชีวิตทำอะไรแล้วมันเหมือนไปไม่ค่อยสุดมันรู้สึกว่าในหลาย ๆ จุดของเราใน ด้านการทำงานหรือว่าหลาย ๆ ด้านมันเหมือนมันจะไปได้ดีแล้วมันดันไปพังซะก่อนอะไรเงี้ยหรือจะเรื่องความรักหรือหลาย ๆ อย่าง
ความรักทำไม
ถามเดี๋ยวก็เจ็บปวด
ครับก็ไปไม่สุดเหมือนกันแค่นั้น
มาที่แกรนค่ะแล้วแกรนตอบว่าราศี ตุล
แกรนเอง
คนอาจจะพอทราบอยู่บ้างว่าที่การเคยพูดออกสื่อเกี่ยวกับเรื่องของแบบเจ้ากรรมนายเวรที่ตามเพราะว่าเราเป็นโรคเกี่ยวกับกล้ามเนื้ออักเสบเรื้อรังจากการเต้นคอบ่าไหล่สะบัก ครึ่งตัวบนเนี่ยเป็นหมดเลย แต่ว่าก็ยังเต้นอยู่แต่ว่าหนูก็คือพยายามรักษาไปด้วยแล้วหนูพยายามรักษาทุกวิถีทางแล้วแบบว่าทางหมอโอ้ยทางไสยศาสตร์ทางอะไรคือหนูแบบ คือผ่านมาหมดแล้วอะค่ะใช่แล้วแกน่ะเชื่อมั่นมากๆว่าตัวเองอะมีเรื่องเกี่ยวกับเจ้ากรรมนายเวรเพราะว่าไปที่ไหนคนก็ทักก็เคยมีคนทักว่าแบบโดนเล่นของอะไรเงี้ยบ่อยมาก
เอ็งอยากได้ของดีไหมล่ะ ถ้าเอ็งอยากได้ของดีแล้วก็ไปสิ ช่วยเขาซะ
ออกมายืนตรงนี้เลย
เอาละมึงเอาละมึงเจอจาน
บอกแล้ว อย่าไปที่ลมเพลมพัด อาบน้ำมนต์ให้ โชคดีตลอด
อาจารย์ชื่ออะไรอ่ะ
พ่อหันไปทางนี้เลย
อะไร
อาจารย์ชื่ออะไร
อาจารย์คง
อาจารย์คงติดตามอาจารย์คงทำอย่างนี้มากี่ปีแล้วอ่ะ เท่าไหร่นะ
4 ปี
อะไรนะ
4 ปีเหรอ
20 ปี
พ่อเอาจริงเหรอ
อย่าลืมอาจารย์ล่ะ
พรุ่งนี้ไปไหนล่ะอาจารย์
เวลาคนนับก็ถามเลย
คือสัก 3-4 ครั้งก็ไม่ไหวแล้ว
จบนะ
อะไร จบตั้งแดกน้ำแล้ว
โอเค ขอบคุณอาจารย์ค่ะ
พี่เดี่ยวแต่งตัวหล่อมาก
ครับผมมากครับ
อาจารย์ปวดเยี่ยว
อาจารย์ไปเลย
ขอเทปพัดเดียวนะ
ไปเลยอาจารย์ไปเลย
พัดเดียวขอโทษ
ด้วย
อันนี้พี่เดี่ยวค่ะแล้วพี่เดี่ยวตอบว่าราศี
ตุล
ที่ ได้คุยกับน้อง เรื่องเหตุการณ์ที่น้องเล่าไปแต่นี่ผมมีข้อสงสัยว่าถ้าเผื่อว่าเป็นคนที่เต้นหรือว่าใครอยู่ในอาชีพนั้นๆน่ะอาการบาดเจ็บเขาจะรู้ว่าเฮ้ยถ้าเต้นเนี่ยมันจะปวดเมื่อยประมาณไหน แต่เนี่ยน้องเขาจะปวดเมื่อยเยอะกว่าปกติถูกไหม
เหมือนมีคนขี่คออยู่ตลอดเวลา
คือคนเขาจะบอกกันอย่างนั้นนะคะใช่ว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรมี โอ้ยสารพัดฮะแบบเจอมาเยอะมากค่ะ10 กว่าปีอะไรเงี้ย
คือระยะเวลานานกว่าแล้วก็การปวดเมื่อยมากกว่า ศิลปินหรือว่านักเต้นปกติที่เขาเต้นกันแบบนี้
น่าจะ
เนี่ย
อยากดูคนถัดไปเนี่ยครับลบกระดานไปประมาณ18 รอบ
อยากตอบใคร
จริงๆก็มีอยากตอบราศีกันด้วยเพราะว่า
กันคือพี่มิก
เพราะว่าราศีเดียวกับคุณแม่ แล้วก็คุณแม่เนี่ยเพิ่งมีแบบเหตุการณ์คือเหมือน อยู่ๆก็วูบแล้วตกบันได
อ๋อเหรอ
วันนั้นเนี่ย ตี 3:10 นาทีวันเดียวกันนะข้างบ้านบ้านติดกันนะเสียชีวิตนาทีเดียวกัน คุณแม่ก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรืออาจจะแบบเขามาเอาผิดบ้านหรือเปล่า ก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นแบบเจ้ากรรมนายเวรหรือเปล่าที่ทำให้แบบเหมือนมีการผิดพลาดเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่
แล้วน้องวาวาจะตอบ
ราศี
กุม
ราศีกุมอองตวน ทำไมถึงเป็นอองตวนครับ
ก็เมื่อกี้เพราะว่าเปลี่ยนมาหลายรอบอย่างที่พี่มิกบอกจนมาฟังเขาแล้วก็เลยรู้สึกว่าชีวิตเขาคงจะยังมีอะไรอีกที่จะต้องเจออีกนิดนึงเหมือนกัน
อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้เจ้ากรรมนายเวรตามเช็คบิลคือราศี ราศี ครับ มังกร
เฮ้ย
ราศีที่ในช่วงนี้เจ้ากรรมนายเวรตามเช็คบิลได้แก่ ชาวราศีมังกรเจ้ากรรมนายเวรเนี่ย เป็นปกติ คนทุกคนย่อมมีเจ้ากรรมและนายเวรเพราะนั้นเราจึงต้องมีอโหสิกับขอขมาเราไปทำอะไรใครเขาไว้เนี่ยเราต้อง ขอขมาเขาทำอะไรกับเราให้เราไม่สบายกายสบายใจสูญเสียเราต้องอโหสิผมอยากให้สังคมไทยกลับมาระลึกนึกถึง อโหสิกรรมนะครับกับขอขมานกรรมเพราะนั้นเจ้ากรรมนายเวรอย่างนี้ครับ มันจะตามมาเล่นงานรวมถึงถูกทำของใส่เล่นของรวมถึงตัวเองทำให้ตัวเองเกิดความเจ็บป่วยไม่สบายกายไม่สบายจิตรวมทั้งจิตใจและร่างกายนะครับตั้งแต่ราวๆเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาจนถึงวันที่4ธันวาคม ดาวประจำตัวของชาวราศีมังกรโคจรเป็นวินาศกับตัวเองวินาศไม่ใช่แปลว่าเสียหายวินาศแปลว่าเราคันข้างหลังแต่เราเกาไม่ถึงนี่คือความหมายแปลว่า uncontrol คุมอะไรไม่ได้มันแปลว่าในช่วงห่วงเวลานี้ของชาวราศีมังกรมันเป็นห่วงเวลาที่ไม่สามารถจะทำอะไรกับไอ้สิ่งที่คันกลางหลังเปรียบประดุจว่าเจ้ากรรมนายเวรนู่นนี่นั่นมันจะเข้ามาบางทีเราไม่รู้ตัวแต่ตอนนี้คุณรู้แล้วจากศึก12ราศีและประการสำคัญ ก่อนนอนสวดมนต์ไหว้พระแล้วกรวดน้ำอุทิศกรวดทางจิตไม่ต้องมีน้ำข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศกุศลผลบุญให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าเคยกระทำตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันข้าพเจ้าขอขมานกรรมท่านด้วยขออุทิศบุญให้ท่าน อย่างนี้เป็นต้น เรื่องหนักจะได้เป็นเรื่องเบาแล้วพึงสำรวมระวังกายวาจาใจจากนี้ต้องระวังเพราะว่าช่วงนี้แปลว่าเจ้ากรรมนายเวรมันมีเรื่องสารพัดถึงเมื่อไหร่5 ธันวาพ้นเคราะห์หลังจากนั้นเป็นไงรุ่งโรจน์จะรุ่งโรจน์อย่างไรอย่าพลาดมาตามศึก12ราศีทุกวันอาทิตย์อย่างนี้มีคำตอบแน่นอนด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่า ราศีที่ในช่วงนี้เจ้ากรรมนายเวรตามเช็คบิลได้แก่ชาวราศีมังกรฟันธงครับ
ครับ
สำหรับข้อนี้สำหรับพี่แมนเนี่ยอาจจะนั่นไม่มากเพราะว่าพี่แมนเป็นสายปฏิบัติอยู่แล้ว
แต่หมอลักษณ์พูดถูกนะคือช่วงที่ผ่านมานะครับ
ครับผม
จิตใจมันกระวนกระวายทั้งที่เราก็สวดมนต์ปฏิบัติอย่างเช่นก่อนลูกที่จะคลอดเนี่ยผมก็ตั้งจิตอธิษฐานว่าจะถือศีลห้า2 เดือนกว่าแล้วก็เลยรู้สึกว่าช่วงนี้ต้องระมัดระวังขนาดอยู่บ้านเฉยๆหรือว่าย้ายบ้านใหม่เนี่ย จิตใจมันก็จะกระวนกระวายแปลกๆแล้วก็ไม่ค่อยสบายทางจิตจริงๆหมายถึงว่านอนไม่ค่อยหลับ แล้วก็ไปหาหมอมาเรื่องเสียงที่หูมันดังผิดปกติ
ฮะ
มันว่าได้ยินเหรอ
ไม่ใช่ครับมันเป็นเหมือนเสียงจิ้งหรีด
เสียงจิ้งหรีดแบบว่าแถวบ้าน
เหมือนแบบว่าสมมุติเวลาเราเงียบเรานั่งสมาธิเนี่ยเราจะได้เหมือนแบบทุกอย่างมันเงียบไปหมดเราจะแบบ แต่มันดังกว่าปกติ ซึ่งไปหาหมอ
คลื่นเสียง
ถูกต้องครับ
คลื่นในสมองมัน
อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าฟังเพลงเสียงดังหรือว่าดูมือถือเยอะไปหรือเปล่าเราก็ไปหาหมอมาก็คุณหมอก็บอกไม่เป็นไรเช็คอย่างละเอียดคราวนี้ก็มานั่งปฏิบัติธรรมใหม่ ซึ่งมันก็ดีขึ้นแต่จิตใจมันร้อนรนมากๆไม่รู้เป็นอะไรแต่ว่าเราก็จะอธิษฐานจิตเพราะว่าอย่างที่อาจารย์ลักษณ์พูดเนี่ยจริงเพราะว่าบางที เราก็ผิดใจกับคนบางคนได้ง่ายๆเลยโดยที่แบบเป็นเรื่องที่เราไม่ได้ทำอะไรกันรุนแรงแต่ว่ามีอันต้องมาทะเลาะกับเขาหรือว่า
ทำไมเราถึงต้องโกรธเขาขนาดนั้น
เขาด้วยเหมือนกันจากที่เขาไม่เคยทำอะไรแบบนี้กับเรา
อันนี้หมายถึงคุณใบเตย
พี่หมายถึงพี่แต่คนนั้น
กับใครก็ได้
กับใคร
ก็ได้ส่วนคนนั้นน่ะโมโหเราตลอดเวลาอยู่แล้ว
เอาหมายถึงใบเตย
ถูกต้อง
เรื่องนี้พี่เข้าใจ
เข้าใจใช่ไหม
จากเรื่องที่ไม่เคยดุไม่เคยโกรธโกรธได้ทุกเรื่อง
อาจารย์ลักษณ์พูดดีอย่างคือการปฏิบัติอยู่ตลอดเวลานะครับมันจะเป็นเกราะป้องกันทุกราศีผมเชื่อว่าเจ้ากรรมนายเวรทุกคนมีหมดอย่างอดีตอย่างเงี้ย เราเคยไปชกต่อยใครไว้แล้วเรารู้สึกชนะเขาหรือว่าอันนี้ผู้ชายนะหรือว่าไปทำอะไรกับสุภาพสตรีแล้วเราเทเขามาเนี่ย มันมีหมดเพราะฉะนั้นอโหสิกรรมอย่างที่หมอลักษณ์บอกดีที่ผ่านมานะครับทำให้ใครเนี่ยไม่เดือดเร้อนร้อนใจหรือว่าไม่สบายใจในอดีตก็ดีเนี่ย ดีเจแมนไม่ได้ตั้งใจนะคะคือตอนนั้นยังเด็กจริงๆขอโทษขออโหสิกรรมด้วยทุกวันนี้ต่างคนต่างก็มีชีวิตที่ดีแล้วก็ขอให้คุณเนี่ยมีชีวิตที่ดีเหมือนกัน
อ้าวโอเคมอบวัตถุมงคลกันดีกว่านะครับพระชัยสมเด็จธงชัยวัดไตรมิตรนะครับผมก็จะได้มีโชคมีชัยนะครับแล้วก็ลูกนิมิตเทพพระราหูจากสถาบันพยากรศาสตร์มอบให้น้องแมนครับ
ขอบคุณครับ
ขอให้มีแต่ความสุขความโชคดีนะคะ
ครับผมข้อนี้ตอบถูกไหมครับมีใครบ้าง
ข้อนี้ค่ะมีคนตอบถูกทั้งหมด3คนนะคะนั่นก็คือพี่ผัดไทยพี่ตุ้ยและพี่เป็กกี้ค่ะ
ครับผมไปดูศึกข้อหน้าจะเป็นเรื่องอะไรพักแป๊บเดียวครับ
มันเป็นการเตือนสติว่าคนบางคนน่ะควรจะปฏิบัติอะไรบ้างอย่างที่พี่เล่าให้ฟังอ่ะเวลาพี่ปฏิบัติทุกอย่างมันก็จะเบาลงแต่แม่นจริงๆเพราะว่า อาจจะเป็นเพราะภรรยาท้องด้วยแล้วกังวลด้วยมันก็ทำให้เราเป็นเหมือนโรควิตกกังวล หรือพี่ใบเตยบอกโรคใจบางการอธิษฐานจิตให้เจ้ากรรมนายเวรไม่จำเป็นต้องกรวดน้ำนะครับแค่รู้สึก นิ่งสักพักหนึ่งเราก็แผ่บุญไปแล้วหนักมันจะกลายเป็นเบาครับ
ราศีใดในช่วงนี้รวยมหาศาลจากงานออนไลน์
ปัจจุบันผมทำสโมสรอีสปอร์ต ปีนี้รู้สึกว่าเป็นปีที่สังกัดผมกำลังไปได้ดีมีประมาณ 4-5 ทีมที่ไประดับโลกแล้วที่จะอยู่ top 10 ของโลกอะไรเงี้ย
ก็คืออยู่ในทีมคุณ
ใช่ครับ
สุดยอด
สำหรับชุดนี้นะคะ เป็น เดรส ผ่าขึ้นมาถึงนี่ค่ะ สวยไหมคะสวยไหมคะ
รวยแล้วรวยอีกมีโอกาสแล้วมีโอกาสอีกเพราะฉะนั้นตื่นรู้ ลุกลุยแล้วรวย